สวัสดีครับพี่ของหลัก
ค่ะ สวัสดีค่ะพบพ้อกันอีกคือเก่าเด้อค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับมื้อนี้ทายทำวันที่21เดือน6ปี 67มื้อนี้มาฝากพ่อพี่น้องให้โตครับ
ค่ะ 9 ตัวค่ะ
9โตครับ
ค่ะ
บอกว่ามีครบจบหม่องเดียวเลยครับ
เอ้ยจะไม่ห่วงกินหญ้า
เขาต้องทำเวลาจังหน่อยมันแดด
มันห่อนแดดไหมค่ะ
2 โมงนึงนี่ครับแต่ว่ามันแดดครั้งอีหลี
ค่ะ นี่
เบิ่งโอ้ยเอา
ซ้ายเขาค่ะ
รายละเอียดแม่แรกเลยครับ
แม่นี่สูง138ค่ะ ตัวนี้ เป็นแม่ผสมพันรอบละค่ะ เป็นแม่แยกลูก ผสมพันรอบ
ผสมตัวใดไว้ครับ
ผสมใบเพชรลำโขงค่ะ ตัวนี้
โอ้โห
มึงลูกเบิ้ง
ใหญ่แหงใหญ่แหง
จะเบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ให้ดอกแต่ว่าเขาเพิ่นกลาง
เขาเพิ่นกันยาวเนาะ
ว้าด
เฮ้ย
อ่าง
อ่างไงค่ะ
มาก เบิ่ง
ค่ะ
เอายางเลยครับพี่ยางเบิ่งท้ายเบิ่งหาง
อ่ะลูกอ่ะ
ผู้หางอีกคืบเดียวหอดพื้นเลยครับเพิ่นห่วงหญ้า
ค่ะ
อ๋อแยกลูกไปเนาะนมมันยังอั่น
ค่ะเพิ่งแยกลูกค่ะตัวนี้
กำลังยุบ นมพึ่งยุบ
ค่ะ
นมท่านได้ยุบดีอยู่
มาพี่ลูกมายืนย่างมองพี่ย่างมองเดินกว้าง
พี่ยกเขาเลยก็ได้เพราะว่าเขาเพิ่นยาว
ๆ
หิว เบิ่งครับโอ้ย
ค่ะ
พี่หันหน้ามาพี่เองตรง
ค่ะนี่
ทรงเขาสวยมากทรงเขาโบราณเลย
อ่ะ ค่ะเขา
เขาคาราบาวเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
ค่ะเว้ยสายอุทัยเด้ค่ะตัวนี้
โหงามครับเบิ่งหน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนกระบาลเขาเปิดกวนทรงเขาทรงโบราณเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาสวยมากสายอนุรักษ์สายเขาเรื่องลำเนื้อลำโตกับเบื้องห่วงครับ
ค่ะ
อ่างใหญ่ลึกยาว
ค่ะหูหูเชื่องเชื่อง
หู้ครับหู้
เนี่ย
เปิดแบงค์อะไรครับพี่ตัวนี้
เปิดไว้39,000ค่ะ
39,000ครับเอาละนี่
ค่ะผสมพันธุ์รอบ
คือราคาผสมพันธุ์รอบให้
ค่ะเป็นแม่แยกลูกผสม
เป็นราคาทองว่างไปเลย
ค่ะแม่แยกลูกผสมพันธุ์รอบ
นมเพิ่นยุบแน่แล้วล่ะเป็นยุบแล้ว
ค่ะ
อ๋อเพิ่นแยกออกไปเนาะครับ
แม่ใหญ่ๆอ่างๆค่ะ
ยังขอซูมให้เบิ้งน้อยหนึ่งครับเบิ้งกับผิวพรรณดี
มาพี่ลูก
ผิวพรรณดีสีสวย อ่างหนาลึกบ่ต้องเสือครับเรื่องความอ่าง เดี๋ยว ลำเนื้อลำตัวเพิ่นก็ขึ้นครับเพราะแยกลูกไปเพิ่นเลี้ยงลูกมันก็สีอัน
ค่ะแม่น
ยุบลงจังน้อย
เริ่มมีหญ้าแล้วแม่วังหันบ่มีหญ้า
หันเริ่มผสมเริ่มติดมาเพิ่นก็สิสมบูรณ์
<laughs> ค่ะ
ลำเนื้อลำตัว กระดานหลังเพิ่นก็สิเริ่มดีดขึ้นคือเก่าอย่าลืมว่าเพิ่นคลอดลูกมาเพิ่นก็ต้องยุบลงเซน2เซนพวกนี้ครับ เพราะมันอุ้มท้องโดน
พูดอ่ะมาลูกย่างโซ่เพิ่นพี่น้องเขาเบิ่งก่อน
ผู้ใดต้องการแม่บอกใหญ่ๆอ่างๆ
พูดน่ะ
ควายไทยแท้สายโบราณเฮาฟุ้งเขาสวยๆแบบนี้ เอาไปผสมเอง
ค่ะ
ถ้าพ่อพันรอบไปผสมเองไหมครับว่าเป็นอย่างราคานี่มันคือราคา
ผสมแล้วค่ะตัวนี้
ราคาทองวางให้อยู่แล้วครับราคาผสมกับ 3,000 แล้วครับ
ค่ะ
เบิ่งครับ
นี่
โอ้แต่กินยานี่บ่อยากเงยได้เบิ่งได้บัง เอาครับตัวต่อไปเลยครับ
เอามาผู
ครับพี่ตัวที่สอง
ตัวที่สองนี่เป็นลูกไส้
ผูล้อ
ค่ะ ลูกไส้สร้างอุดรค่ะตัวนี้ อายุเพิ่น15 เดือนค่ะ สูง130ค่ะ
เบิ่งครับขอซูมเบิ่งหน้าตาจังหน่อย
30 บวกเลยค่ะตัวนี้
15 เดือนเบิ่งครับโค้นเขายังกลมๆอยู่
ค่ะกลมๆหน้าเขาเปิด
หน้าเขาเปิด
กว้างรอค่ะ
รอล่ะครับหน้าเขาเปิดหัวหมอท้อง
ค่ะ สีผิวเพิ่นก็ดี
จะทาด้านข้างจังหน่อยนะครับ
มา หูเชื่องตัวนี้มา
เนี่ยครับสวยเกาไว้เบิ้งครับลำตัวยาวกระดูกใหญ่
ค่ะ
ผู้ใดหาไป จับสัตว์หรือ
หางกะลามดี
เอาไปถ้าผสมในคอกของแก้ขัดย้ำผสมเทียมบ่ติดตัวนี้กับผสมให้ได้ครับเอาไปเลี้ยงล้ออายุ
แม่นค่ะ
เพิ่น
เลี้ยงรออายุ
นะครับย่างครับ ส่วนราคาค่าโตกับสิบ่แพงครับสมน้ำสมเนื้อ ซ้ำที่เขาเอาไปเลี้ยงจับสัตว์กับเอาไปเลี้ยงถ้าผสมเองย้ำจำเป็นอีหลีครับเบิ้งไข่ก็สวย
ค่ะ ตัวนี้เปิดไว้37,000ค่ะ
37,000ครับ
แม่นค่ะ
ก็ยังบอกแหละครับผู้ใดเลี้ยงควายซุมือนี่หันเฮาพึ่งต้องการผสมหลอดอย่างเดียว
ค่ะ
มันก็ยากที่ครับเพราะว่าเฮาจับสัตว์บ่ค่อยตรง แล้วก็
นี่ค่ะ
ด้วยปัจจัยหลายอย่างหันมีตัวผู้มันสิดี
แม่นค่ะมีตัว
เฮาผสมไปสักพักนึงเฮาก็จังเปลี่ยนเพิ่นออกเปลี่ยนสายเนาะพี่เนาะขายออก
แม่น
แล้วก็เอาตัวไม้สายไม้เข้าไปจังซี่ครับเฮ็ดแบบนี้ครับ
บ่เปลี่ยนแล้วได้ตัวดีก็เก็บไว้แล้ว
เลี้ยงไปใหญ่ไปมันไปหาคาไม่หรอกครับควายผู้
<laughs>
ตัวใดงามๆดีๆเฮาก็เอาไว้ถ้าผสมในคอกเฮาติดเบิดแล้วเฮาก็เปลี่ยนสายออกขายออกเปลี่ยนตัวไม้เอายางเลยครับพี่
แม่น ได้ดี มันใหญ่หาคาเด้ห้วยหน่อย
รอล่ะครับวอนเป็นชิ้นค่อยหน่อยอยู่ครับ
วิ มาพี่ลูก
ก็สิ
พูนแล้ว
ประมาณนี้แหละครับ กระดูกแข้งขายาวดีใหญ่ดี
หน้าเขาเพื่อนนี่รอเหิดโคตรหล่อเลย
ไข่กับเพียงกันดี
มาพี่ลูกย่างมาพี่
เนื้อหนังไก่ยังหลวมๆอยู่ครับ
เบิ่งเขาเจ้าหน้าเขาให้เบิ่งเด้อกับอันเอิกมะพร้าวพี่น้องเอ้ย ติแม่นพ่อเบิ่งเพิ่นนี่
พอครับยืน ขอซูมจังหน่อยครับ
นี่
กระบาลนี่เป็นหัวหมอท้องครับกวงๆโหนกๆโค้นเขามนๆ
เบิ่งเนี่ย ใบหูก็ คักตัวน่ะ
ทางเขาก็ดี ซูมให้เบิ่งจังหน่อย
สูง130ค่ะตัวนี้
37,000
แม่นค่ะ 37,000 นี่
โทรเข้ามาพูดคุยต่อรองกันได้ครับ แนะนำครับ
ลูกไส้สร้างอุดร
สำหรับผู้ที่ เลี้ยงควายแม่ควายสาวหลายๆบ่มีเวลาจับสัตว์ย่านผสมติดยากแนะนำหาตัวผู้ครับประจำคอกประจำฟาร์มไว้ครับบ่เสียหลายครับ
ค่ะ
ใหญ่เนี่ยมีขามีกำไรเปลี่ยนออกครับผสมในคอกเจ้าของได้แล้ว กับเปลี่ยนพันธุกรรมตัวใหม่เขาไปอีกครับ
โอ้ก็ใหญ่แล้วเนาะ
หมุนเวียนกันตัวผู้ นี่ครับสวยงาม ครับพี่ตัวต่อไปเลยครับ
เบิ่งเนี่ยผู้
ครับพี่ตัวที่3เขาผูล้อขึ้นกัน
แม่นค่ะเป็นลูกชายเจ้าสั้นค่ะตัวนี้
ลูกชายเจ้าซัน
อายุซ้ำกันเลยค่ะนี่15 16 เดือนนี่ ตัวนี้ 15เดือนนี่สูง130
สูงเท่าไหร่ครับ นี่ครับเพิ่ง
ค่ะ
หน้าตาทางเขารอคือรอเลยครับแล้วแต่ผู้ใดมาคนละสไตล์
ค่ะแม่นค่ะ
แต่รอ ผู้ใดเรียกกับพันธุกรรมเลย
ค่ะ
หน้าตาทางเขาคือกัน รอ ตัวนี้กับวงเขาก็สวยแต่ว่าหันอยากได้อันกลางดีจังน้อยตัวนี้อยาก
ค่ะ ค่ะตัวนี้จะกลาง
ออกทรงตกขั้นซ้อน
แม่นค่ะ
อัตลักษณ์ชัดเจน จัดทางด้านข้างครับ อ่างเลือกเงาดีครับตัวนี้เรื่องความอ่างตัวนี้มาดีครับ
ค่ะขากะใหญ่เบิ่งขาเอาโลดเด้อค่ะนี่
กระดูกแข้งขาใหญ่ นะครับอวยเบื้องไทยเบื้องไข่
ถ่ายเบิ่งก่อนนะลูก
ผู้หางนี่อีกคืบเดียวถึงพื้นนี่ครับไข่กับใหญ่กับตรงนี้ครับ
มาลูก
เป็นควายเลี้ยง บ้านๆเขาธรรมดานะครับบ่ได้ฝึกได้หยัง
เบิ่ง
จับได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ สำหรับผู้ใดที่ สนใจพอพันธุกรรม เอาไปเลี้ยงคือยังบอกครับเอาไปเลี้ยงถ้าจับสัตว์ แน่หรือ ถึงที่สุดก็เอาไว้ผสมแก้ขัดผสมยุคอกเจ้าของได้ครับ เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับพี่ตัวเนี้ย
แม่นค่ะ ตัวนี้ก็เปิดไว้ซ้ำกันค่ะ 37,000 ค่ะจะเปิดซ้ำกันเลยค่ะให้เพื่อนเลือกเอา
37,000 มักตัวใด
เพื่อนมักตัวใด
แล้วแต่พันธุกรรมเลยครับมักตัวใดมักพ่อใด จัดเข้าไปครับ
ลูกยืนรอๆ
ง่ายไปหาคาหรอกครับกล้วยผูมีกำไรขายโลด <laughs> หรือเลี้ยงไว้แต่จับสัตว์
นี่ค่ะ เบื้องขาใหญ่ๆมึงเนี่ยพูน่ะ
ซ้ำนี่ก็จับสัตว์เป็นแล้วล่ะครับควายน้อยมันเริ่มจับสัตว์เป็นตั้งแต่ 7-8 เดือนแล้วล่ะมันขึ้นโค้มเป็นแล้ว
ค่ะ
แต่มันสิเริ่มผสมเป็นกันแล้วแต่อายุครับบางโต18 19 เดือน20 เดือน ก็เริ่มผสมเองได้แต่เขาผสมเทียมบ่ติดอีหลีควายแม่บ้านๆเขาบ่อยากลงทุนหลายเขามีพอพันธุ์ไว้เขาก็ผสมเองอยู่คอกนั่นแหละครับ พอพันธุกรรมเพิ่นก็ดีอยู่ครับบ่ได้ขี้ลายครับ
แม่นค่ะนี่ มีพอพันธุ์
เบิ่งครับ
มีพอพันธุ์ไว้
สวย สวยอะครับ หู้ละครับจับเล่นจับบายได้แต่ว่าเขาบ่ได้ขึงอีหยังเพราะสิได้เฮ็ดลงสนามอีหยังจังซั่นเนาะครับมันเป็นควาย
โอ้ แดดฮ้อนคักว่ะ <laughs>
เลี้ยง
มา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 
บ้านๆเฮา
นี่ นี่
มักจุงมักยางตัวเพิ่นนี่เบิ่งทรง
เออ เอาเล่มหญ้าโลดบัดเทนี่
<laughs> เบิ่งครับ
พูน กิน หญ้าบ่อึด
เอาบ่คักใจยังไงมาเบิ่งอยู่ข้อครับ มาเบิ่งอยู่ข้อครับมีเบิ่งหลายตัวครับ วิดีโอเฮาก็วันคักแล้วล่ะ ชัดเจนคักแล้วล่ะ ครับพี่ตัวต่อไปแล้วครับ
จะไข่แน่เหรอ
ครับพี่ตัวที่4เฮา
ตัวที่สี่นี่นางหมูใหญ่หมูยาว
หมูตัน
หมูตัน
หมูตันเต้ท้องเหรอดิครับ
หมูตันสลาตันเป็นสาวท้องแรกค่ะตัวนี้สูง135ค่ะท้องโก้เมืองเพชรค่ะ
ของควายเผือกควายใหญ่ควายยักษ์
ค่ะ รับประกันท้องตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
เบิ่งหน้าตาทางเขาก็งามล่ะครับ
ค่ะ
กระบาลเปิดกว้างโค้นเขาใหญ่
ค่ะข้อสันๆหน้าๆตันๆโอ้ย
คอสันๆหนาๆตันๆ
จักจะว่าจังไดเนาะ
ที่สำคัญกว่านั้นก็คือบ่ต้องย่านนะครับมันท้องแล้วตรวจอัลตราซาวด์อยู่นี่แล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นเราบ่ต้องเบิ่งเห็นหุ่นเพิ่นก็สิว่าเพิ่นอ้วนเพิ่นบ่ท้องบ่แม่นนี่ครับท้องแล้วตรวจท้องเรียบร้อย
ค่ะโอ้ยแมงใหม่กัด <laughs> ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยค่ะรับประกันท้อง 1,000,000%
เบิ่งครับโอ้ย แบงค์อะไรครับพี่
49,000 บาทค่ะ
49,000
ค่ะฝ้าวเอาเลยเด้อค่ะ
จุงยางยังน้อยครับท้องชัดเจนตรวจท้องเรียบร้อย
แม่นค่ะ
มักยางตัวคุ้ยบางทีเขาก็ต้องเบิ่งเพิ่นน้ำ
คุณน่ะ บุ้ย
เบิ่งเห็นหญ้านะ
คุณน่ะ
ตันปานนี้ก็ยังสิกินอยู่ที่หญ้าก็เลย
ไม่เพิ่นคักด้วยกิน
เป็นควายที่ เพิ่นพีมาแต่ไหนอยู่แล้วเป็นควายหันเพิ่นเอิ้นผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นเนาะควายดวกหมูติ
แม่นเพิ่นกล้วยกระดูกหมู
สวงบ่ค่อยมีกินหน่อยๆก็อ้วน จ้อยยากเพราะว่าสวงเพิ่นส่วนเพิ่นตันสวงเพิ่นเต็มสวงมันแคบ สภาพสวงมันแคบเบื้องท้ายครับกว้างๆตันๆตรวจท้องเรียบร้อยครับ
รับประกันท้อง1,000,000%
นี่ตรวจอยู่ฟาร์มมาเลยนี่เอาเรื่องใหญ่เรื่องยาวเรื่องตันในว่องห่วงครับ
พูดอ่ะ บ่มีจอย
เลี้ยงเอาลูกเดียวเลยครับนี่
บ่มีจอยกล้วยตัวนี้
เอาจอยครับบอจอย ไว้ลักษณะนี้
เบิ่งแน่เบิ่งแน่พูนจะกินอีกแล้วพูน พูน
อ่ะโอเคครับโตไปเลย
อะไรเนาะตุนบ่
ตัวที่หาครับผูล้อ
แม่นแม่น
FC ก็สิว่าคือว่าต่อกัน ควายเขาหลายตัวเขาเลี้ยงเขาล่างออกมาเรื่อยๆครับมันก็เลยต่อกันไม่ได้
เอ้ยลืม
เอาตัวที่หาเป็นผูล้อตัวที่3ของคลิปนี้
ค่ะตัวที่หาเป็นผูล่อค่ะ
ละเอียดครับ
ลูกไส้เก่าเจริญค่ะอายุเพิ่น12 เดือนค่ะตัวนี้ เพิ่นสูง125ค่ะตัวนี้
จะท่าครับ อ่างลึกงาม
ค่ะ
คอตันตัน ผู้หางเงาเงา โค้งสร้างดีครับ
ค่ะ เรียบกับสวย
เอาว่าคนเล่นควายผูน้อยนี่หูกันแล้วครับ เอาไปเลี้ยงจะจับสัตว์เลี้ยงไว้ถ้าผสมเองอยู่คอกก็ได้ครับ
นี่ค่ะ
สวยครับกระดูกโค้งสร้างไง
มาลูก
ใช่เต็มเต็ม ไข่เพียงกันแต่ว่าเพิ่นควายน้อยอยู่มันเลยมันจะไข่น้อยกว่าหมูผมควายน้อยเอาเบื้องด้านข้างแล้วครับพี่
แม่นค่ะ เต
แล้วเบื้องหน้านี่โอ้ตันคักเบื้อง คอขาใหญ่เตึกไล่หนากว้าง
แม่นค่ะก็
เปิดแบงค์ไหนครับพี่ตัวนี้
27,000ค่ะ
27,000เลย ถือว่าราคาโปรโมชั่นเลยครับตัวนี้หันทั้งพี่นะพี่อีกฝั่งหนึ่งเอาเบื้องสองฝั่งเลย
แม่นค่ะ ห่วย27,000หรือ29,000แม่ข่อยเว้าผิดบ่
เอาหัวไปทั้งพี่ครับ สงสัยสิได้ขาย27,000เอาหัวทั้งพี่ครับเอาทั้งข้างครับ
<laughs> ว่าข่อยอยากหัวข่อยเด้เนาะเขาเว้าผิดเด้นั่น
นั่นแหละครับก็โทรมาต่อเอาอยากได้ราคานั่นก็บ่ต้องต่ออีกเอาขวางเลยพี่เอาขวางไป
29,000 อันนั้นล่ะ เขาเว้าผิด
29,000ครับแต่หมองเอา27,000พอนะ
<laughs>
งามนี่ครับตัวเนี้ยแต่ว่าเพิ่นอายุหน่อยก็สองตัวบางหัน
ค่ะ
มันเลยอยากราคายอมกว่าจังน้อยแต่บ่ได้ขี่ไล่กว่าครับหาอยู่ทอกันกับจักไผเป็นไผละ
ค่ะ เออ นี
งามครับหูเชื่องดีพอ
่ 29,000กับสาวหน่อยอีก
โอเคครับ
มาเด้อประเทศหน่อยลูกสาวสร้างอุดร
ตัวต่อไปเลยครับ
8 เดือน
ตัวที่ 6สาวน้อยผู้ใดถ่าสาวน้อยมาแล้วครับตัวที่6ละเอียดไหนครับตัวนี้
ค่ะ ตัวที่6นี่เป็นลูกสาวสร้างอุดรค่ะอายุเพิ่น 7-8 เดือนค่ะตัวนี้
เลี้ยงอุ้ยหุยเลย
สูง 125ค่ะ
125หน้าตาทั้งเขาสวย
ลำตัวยาว
ลำเนื้อลำโตตัวนี้จุดเด่นเลยขายาวกับลำตัวยาว แล้วก็หู้
แม่นค่ะ
เพิ่นจะออกผิวขนเหลือง ผิวดอกเล้าขาวๆ เพิ่นท่านได้ผัดขนนะครับมันเป็นขนควายน้อยอยู่ขนน้ำนมอยู่ หรือเป็นคนเลี้ยงนอนน้ำเหลืองกระบอกจักดอก
แม่นค่ะนี่เพิ่นแน่พุ่นงาม
นี่ครับ น้ำตัวยาว
มาลูก
นี่ครับ ท้ายสวยท้ายเต็ม เบิ้งครับท้ายเต็มดีเลยขอซูมจังหน่อย นี่ครับท้ายสวยท้ายเต็ม
ค่ะ
เบิ้งด้านข้างฝั่งนี้ครับ
เอาเบิ้งข้างหน้าเด้อ นี่
กระดูกใหญ่
สาวน้อย
นะครับเบิ้งหน้าตา
พันธุกรรมดี
ตอนแรกผมทวงควายผู ถึงหลักว่าควายแม่ว่าซั่น
เออค่อยแม่
เพราะว่าเพื่อนนั่น โยงดีไหม เพิ่นโยงดียาวดีผมก็นึกว่ามันควายผูเบื้องหน้าตาทางเขาเพิ่น
เพิ่นตันจรออยู่เนาะ
กระบาลเปิดกว้างเขานี่ประมาณเครื่องหู
เขายังอยู่เครื่องหูอยู่
แมนเพราะว่าควายน้อยอยู่หน้าตาเอือกหมักเผาคอผูกโบไล่หนากว้าง คอขายาวแข้งขายาวแบ่งได้ครับพี่ตัวนี้
นี่ ตัวนี้เปิดบ่แพงค่ะ 29,500
29,000ครับ
ฟ้าวโลดค่ะนี่
ไปอาบน้ำดีเดี๋ยวขนน้ำล้นพ้นล้นไปเถอะเกียงมางามคือหมู
แม่นค่ะนี่
หันคนเบิ้งก็สิรู้สึกว่ามันเหลียงบ่มันนั่นบ่ อยู่ที่น้ำครับเพิ่นเลี้ยงนอนน้ำหันเปงสิเพราะว่า
สาวน้อยแข้งขาดีเล็บงามพร้อมเด้เพิ่น
คอเพิ่น กับเข่าดีแข้งขากระดูกดีเบิด
เล็บ มุ่นกลมดีว่ะ
ยืนดีเนาะยืนจิกดีเนาะ ควายน้อยเขาก็เบิ้งได้ครับส่วนควายใหญ่ก็คือควายเมียอยู่มันก็ธรรมดาครับควายเลี้ยงบ่ได้แต่งเล็บ
มาพี่ลูกย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนน่ะ พี่เห็นบ่
ถือว่างามสุดในมือนี้ครับพอมีเราผู้เดียวนี่แหละ <laughs> นี่ตัวเดียวนี่แหละสาวหน่อย
แม่นอยู่
งามก็มูละ
งามอยู่เด้
งามครับแข้งขายาวดีผู้ใดหาแบบ
เปล่าเด้อนี่
ตีบาควายขาสั่นในตัวนี้ครับตอบโจทย์ขายาวครับครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ
แม่นอยู่
ที่7ครับพี่
ตัวที่7นี่
จัดโปรโมชั่น
จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะตัวนี้ ท้อง9 เดือน
จับโทรศัพท์กดเบอร์เลยครับ
แม่นค่ะ
ขอรายละเอียดครับ
ตัวนี้สูง135ขึ้นค่ะท้อง9 เดือนกว่าท้องกับเพชรลำโขงค่ะตัวนี้
9 เดือน
จะเปิดอยู่ที่ 29,500 บาทตัวนี้
29,000ครับท้อง9 เดือนเลี้ยงอีกเดือนกว่าก็คลอดแล้วครับ
แม่นค่ะ
เราเบิ้งโตเพิ่น บ่ขี้ไล่เลย
เพิ่นท้องพอดีเด้อค่ะตัวนี้
โตดีมาก ถือว่าเป็นควายบ้านๆเขาที่โตดีเลย
เพิ่นให้ลูกงาม
อ้างลึก สีผิวดี
เพิ่นให้ลูกงามอยู่เด้
เป็นสไตล์ควายดำ ผู้เฒ่าเขาเพิ่นว่าให้ลูกงามเนาะตัวนี้
เพิ่นอัน
เบิ่งครับ
หิวหญ้า
ทอง9 เดือนแล้วครับ 29,000 บาท
<laughs> แม่นค่ะ
บ่ยังซี่ไปเอาจังไดครับตัวอื่นหันผู้มักเลี้ยงเอาลูก ตัวอื่นก็ต้องเลี้ยงโดนผสมแต่ว่าตัวนี้คือเตรียมตัวคลอดเลยครับเอาไปกั
แม่นค่ะเตรียมตัวคลอดเลยค่ะตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
บการคอกล้อเลยครับ เพิ่นได้ลูกมาประมาณจากตัวแล้วพี่
สองตัวเลยเด้ตัว
ตัว3 ในท้อง
แม่นค่ะตัวที่สามในท้อง
นี่ครับเป็นควายบ้านๆเขาครับพันนี้มาน้ำผู้เฒ่าราคามันก็สิบ่เอาซื้อเขาก็ได้มาแพงเขาก็เปิดมาแพงไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นให้ FC เขานำเนี่ย
แม่นค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะ นี่หู
ผมว่าคุ้มมากเลยครับควายตัวนี้ วงเขาก็สวยตกคั้นซ่อนสวยมาก อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนหัวโหนกโหนกอ้างมาก ถ้าใจตากล้องอยากซื้อเอาพร้อมครับตัวนี้ หันบ่มีผู้เอาสงสัยสิเสียตากล้อง เพราะว่าเอาไป
เอาให้พี่น้อง FC เฮา
แม่นอันนี้คือว่าเพิ่นว่ามาให้ FC ครับ
พี่น้อง FC เฮา ได้ราคา
ตัวนี้คุ้มมากครับ
แบ่งเบาๆค่ะ
คุ้มมาก คุ้มมากๆแล้วโตดี
กินหญ้าเก่งเด้อตัวนี้นะ
เขามีอีกว่าพี่มีอยู่เนาะ
เพิ่นวางหาเพิ่น หญ้าบ่ทันได้ปรุง
มีอีกตัวสุดท้ายอยู่เนาะ
ยังมีตัวสุดท้ายตัวเดียวแม่แยกลูก
นะครับพี่ตัวต่อไปเลยครับ พี่ตัวสุดท้ายตัวที่8 สุดท้ายรายการ
แม่นค่ะตัวที่ 8ค่ะตัวที่สุดท้าย
ละเอียดครับ
ตัวนี้สูง138ค่ะเป็นแม่แยกลูกค่ะยังทันได้ผสมค่ะ
นมไข่ๆอยู่ครับเบิ้งไข่แล้วครับนมไข่ๆอยู่
ค่ะ
เบิ้งลำโตครับโค้งสร้างสูงใหญ่ยาว
ค่ะสูงยาวผู้ใดมักพอพันธุ์ใดเอาไปใส่เอาเด้อค่ะตัวนี้ ระบบสืบพันธุ์รับประกัน
เบิ้งครับ ยางวนไปแล้วครับพี่หมูเพิ่นเขาคอกไปแล้วครับ7 ตัวเขาไทยเสร็จเขาคอกเลยครับเพราะมันฮ้อน
<laughs> มันหอนนะ
เบิ้งไทยครับ พอ
ก็ <laughs> อย่าเข่าคอหมู
เนี่ยครับ แยกลูกไปครับนมเพิ่นไข่ๆอยู่เดี๋ยวเพิ่นกระยุบดอกครับ เลี้ยงไป นี่ครับแยกลูกไปนมไข่ๆอยู่ครับ
ค่ะแม่คำแพง
ยางวนมาเบื้องหน้าเขานะครับ
มาพี่คำแพงมา ตัวนี้แม่แยกลูกค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับ
39ค่ะ
39,000ครับเบื้องครับโค้งสร้างสูงใหญ่ดีลำตัวยาว
จะเบิ้งโรเดอร์วังกี่ทอง <laughs>
มันคนละตัวครับตัวนี้มันก็คือว่าแหละเนาะโค้งสร้างสูงใหญ่ยาวเอาเชิดครับเชิดเอาเบื้องหน้าเขาตรงๆครับ
เออตัวนี้ ผสมเอา
วงเขาก็สวย
ค่ะผสมเอา
ผสมเอาครับเบอร์วงเขาสวยแห้งครับตกขั้นซ่อนใหญ่ หัวโหนกโหนกอัตลักษณ์เด่นเด่น
แม่นค่ะ
เบิ้งครับ
มาลูก ฮ้อนแดด
นะครับพี่ เบอร์โทรสถานที่ตั้งครับ
เบอร์โทร06531
อย่าไปยืนหลังควายครับ
ค่ะ
FC ไปเห็นหน้าตัวเป็นถามหาแต่อัน
โอ้ยเอานี่ไม่เฮ้าโซ่หาซะก่อนเบอร์โทร
บิด
0653191570 แอดไลน์มาเบอร์นี่ค่ะ
ครับ
นงรักภักดีฟาร์มบ้านหนองกุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม บ่มักบ่คักเขามาเบิ่งในคอกเลยค่ะ
นี่
ตัวจริงมีบ่จกตาค่ะ
ตัวจริงรับประกันว่าสวยกว่าในกล้องทุกตัว
ค่ะ แม่นค่ะสวยกว่าอีก
เพราะว่าเขาได้จับได้บาย
พูดนะคะ
ได้เบิ้งได้พูดคุยได้ต่อรองหนาคอกับรถมาใส่ยิ่งดีครับ
นี่
ลดราคาได้หลายอ่ะรถมาใส่ แล้วก็มีเบิ้งหลายตัวครับเป็น10ตัวพุ่นละมาเบิ้งเอาครับที่ท้ายเขากับเป็นแค่แนวทาง
ค่ะตัวนี้ ค่ะ
ภาพนิ่งท้ายเก็บไว้เบิดเราบ่คักใจคือยังบอกแหละครับมาเบิ้งหน้าคอกหรือวิดีโอคอล
ตัวนี้ให้ไปผสมเอา
หรือบ่สะดวกก็โอนมาจำ ที่เหลือเก็บหน้าคอกครับ
ค่ะ
เพิ่นสิเข้าคอกแล้ว
ว่าอย่าเก่าคอก
ที่เหลือเก็บหน้าคอกครับรับประกันว่าได้ควาย ทุกตัว บ่ต้องห่วงครับซื้อขายสบายใจนอนถ่ายอยู่เฮียนรถ
แม่นค่ะ สบายใจเลยค่ะ นี่ ตรงปกบ่จกตา
โอเคครับฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้คือเก่าครับบ่มักมือนี้มือลุ้นก็สิมีโตมาครับเบิ้งไปเรื่อยๆครับเป็นกำลังใจ FC ให้กันครับ ขอบคุณพี่ของรักครับ
ขอบคุณค่ะ